สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะคะเราจะมากินตำแตงหมูยอค่ะ ผักแกล้มนะคะก็จะมีผักบุ้งนาค่ะ แครอทแล้วก็จะมีนี่มะระขี้นกกรอบกรอบกรุบกรุบสดสดๆเลยนะคะ ฝักใหญ่มาก นี่ แล้วก็จะเอามาแบบซอยน้ำส้มตำกินแบบนี้เนาะนี่เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงมากละ เราก็จะไปกินกันเลยค่ะ ลุย น้ำปลาร้านัวๆนะคะ ใส่ถั่วนำเด้อจ้ามื้อนี้ซิมน้ำเบิ่งซะก่อน ตำแตงแม่แซ่บหวานนัวผักบุ้งนี่ หมูยอจ้ะ ลุยๆน้ำจักหน่อยเนาะแซ่บนี่มะระขี้นก ตักน้ำใส่แซ่บหลาย มันต้องซดน้ำนำเนาะตำแตง เพราะว่ามันมีน้ำอร่อยเวอร์หลายจ้ะพี่น้อง แตงนี้เฮาก็สับเอาเนาะเวลาเฮาตำแล้วมันก็สิแบบหยอบแหยบหยอบแหยบจังซี่แหมแต่ก็กรอบอยู่เด้กินกับผักบุ้งนาซดน้ำนัวๆฟินที่สุดในสามโลก หมูยอตอนใหญ่ๆจ้ะ มะเขือเทศ มักซีดา โอ๊ะ บ่แม่น ตำแตงกับมะระขี้นกจ้ะ เข้ากันคักพี่น้อง แซ่บ นี่ เฮาสิเอามากินกับแครอท ชอบกินแครอทเนาะ ทุกคลิปเกือบก็สิมีแครอทเลย <laughs> นี่ เข้ากันคักกับแครอทตำแตงจ้ะ ซดน้ำปลาร้านัวๆ กันนะ มะระนี่กรอบกรอบ แซ่บคัก เผ็ดกับเผ็ด ตำแตงจานนี้ รสเผ็ด คลุกหวาน ตำแตงนี่ มีเผ็ดแล้วก็มีรสหวานปนนำนะจ๊ะ มันก็แซ่บๆกลมๆไปนำกันเลยสำหรับจานนี้ ใส่หมูยอลงไป แซ่บ เห็นไหม ค่ะพี่น้องชอบคลิปนี้นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยกินโชว์นำแน่เด้อจ้ะ แล้วก็สามารถกดติดตามแฟนเพจ Facebook เด้อจ้ะ ชื่อภาษาอังกฤษเนาะ ชื่อลองกินดูเด้อ LONGGINDO เด้อจ้ะ ลองกินดู เพจ Facebook เด้อจ้ะ เผ็ด เอาละค่ะ ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วเด้อจ้ะ ตำแตงหมูยอแซ่บๆ เพื่อนๆ ก็ลองตำแตงเบิ่ง แล้วก็เอาหมูยอมาใส่เด้อจ้ะ มันแซ่บเข้ากัน ตัดรสหวานนิดหน่อยเด้อจ้ะ แกล้มกับแครอท ผักบุ้งนา แล้วก็อิหยังก็มะระขี้นกเนาะ แซ่บไปใหญ่เลยจ้ะ คลิปนี้น้ำอ้อยก็อิ่มแล้ว ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำอ้อยกินโชว์กันเด้อจ้า บ๊ายบาย